สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเนเน่นะคะ วันนี้เนเน่จะพามาดูรถ สามสิบหก แรงและ สี่สิบห้า แรงราคา สามแสน มีทอนนะคะ ลูกค้าทั้งสองรุ่นนี้ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็พร้อมจัดส่งลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวมีคันไหนกันบ้างนะคะ ก็อยู่ด้านหลังของเนเน่นี่เองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า ใช่แล้วค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น สาม รายการนี้เลยนะคะ ก็จะมี สามสิบหก แรงม้าและ สี่สิบห้า แรงม้านะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถแทรกเตอร์นะคะ ราคาน้อยๆนะคะ งบไม่เกิน สามแสน บาทนะคะ เนเน่จะพาชม สาม รายการนี้เลยเนาะ สามสิบหก จะมี สอง รายการนะคะ แล้วก็ สี่สิบห้า ดี ไอ นะคะ ที่ปรับสภาพแล้วนะคะ ตอนนี้ว่าง หนึ่ง รายการนะคะ คันแรกนะคะ ลูกค้า คันแรกคันนี้จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ก็เหลือเพียงเปลี่ยนยางหน้านะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ จากปกติเนี่ยขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเนาะ วันนี้เราจะจัดให้ราคาเท่ากันเลยนะคะ สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า สองแสนแปดหมื่น บาทได้อะไรบ้างนะคะ ใบมีดดันดินหน้านะคะ และผานหลังนะคะ เอกสารหน้าเล่มทะเบียนครบเหมือนกันนะคะ มีสองรายการเนาะ เดี๋ยวลูกค้าชอบคันไหนค่อยมาทดลองขับก็ได้นะคะ แต่ว่าเราปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ รับรองว่าเครื่องดีเกียร์ดี เครื่องแน่นแน่นอนนะคะ คันนี้ สองแสนแปดหมื่น กันเด้อ ปี ห้าหก นะคะ อ่ะ มาดูคันนี้ค่ะ คันนี้จะดูสวยขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามีท่อไอเสียเนาะ มีท่อไอเสียคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาจากคันนี้เพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้เบาะหนังอย่างสวยเลย สีสันสวยมาก ลูกค้ายางหลังเดะเลยนะคะ ก็คือเต็มเลยใช้งานได้อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ยางหน้านะคะ สวยมากเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้อีกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เนาะ อ่า คันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยลูกค้าขาสวยมากเลยนะคะ ก็จะดูเด่นขึ้นมาหน่อยเพราะว่า อ่า มีท่อนะคะ แล้วก็เบาะจะแตกต่างจากคันแรกนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ปี ห้าห้า นะคะ ลูกค้าเอกสารหน้าเล่มทะเบียนก็ครบเหมือนกันเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งพัน กว่าชั่วโมง อ่า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งพัน กว่าชั่วโมง เลือกผานได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้า ลูกค้าจะเลือกเป็นผานพวนหรือบุกเบิกก็ได้ เอกสารหน้าเล่มทะเบียนครบเหมือนกันทดลองขับได้เลยนะ ตอนนี้รถจอดอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ทดลองขับได้เลยเนาะ ทั้งสองรายการนะคะ สองแสนแปดหมื่น บาท และ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ต่างกันแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานให้เหมือนกันนะคะ เอกสารหน้าเล่มทะเบียนครบทั้งสองคันนะคะ เลือกผ่านได้เหมือนกันเนาะ ในราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ และก็ สองแสนแปดหมื่น บาทนะคะ สามารถออกสดและผ่อนผ่านธกสเท่านั้นนะคะ เราไม่มีรับจัดนะคะ สดและผ่อนผ่านธกสสหกรณ์เท่านั้นลูกค้าขาใครที่ฟังอยู่หรือไม่เข้าใจนะคะ ก็แอดไลน์มาเลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด นะคะ มีเบอร์เนเน่แล้วก็เบอร์เซลน็อตนะคะ อ่ะแล้วก็มาดูรุ่นนี้กันบ้าง ใครที่สนใจ สี่สิบห้า คันนี้ก็ สามแสน มีทอนนะคะ คันนี้นี่จัดให้เลยนะคะ ปกติอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเป็นตัว ดี ไอ นะคะ ตัวนี้เนเน่ให้ราคาเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ขายถูกมากลูกค้าค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สี่สิบห้า ดี ไอ นะ ตัวนี้น่าจะเป็นรถปี ห้าสองห้าสาม นะคะ ประมาณนี้นะคะ เอกสารหน้าเล่มทะเบียนครบเหมือนกันนะคะ แต่หนูจำอ่าปีไม่ได้เนาะ ก็จะช่วงนี้แหละค่ะ ห้าสองห้าสาม นะคะ เอกสารเลขทะเบียนครบนะคะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เปลี่ยนยางให้สี่เส้นนะคะ ลูกค้า เปลี่ยนยางให้สี่เส้นนี่อาจจะไม่ใช่ยางใหม่เนาะ ยางหน้าจะเป็นยางใหม่ ยางหลังอาจจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ แต่ว่าเราเก็บรายละเอียดยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะคะ ก็จะเหลือทำสีใบมีดเนาะ แต่โดยรวมแล้วเครื่องดีนะคะ คันนี้เครื่องดีมากนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมสอบถามกันเข้ามาได้เลยเนาะ ชอบคันไหนสนใจคันไหนนะคะ ก็อย่าลืมแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเนเน่ได้เลย ใครที่สนใจรถหรือทดลองขับนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตอนนี้ ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วร้านเรามีสองสาขานะคะ มีสาขาท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยู่สาขานั้นอยากอยากเข้าไปดูที่กาฬสินธุ์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราขนรถไปให้ชมเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเนาะ เอาเป็นว่าสนใจคันไหนโทรหาเนเน่ได้เลยเด้อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ